สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามเกี่ยวกับชิบะเลียมและหัวหน้าคุซาม่านะคะและก็ข่าวเกี่ยวกับปาวานค่ะมีข่าวการเคลื่อนไหวของปาวานครั้งใหญ่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูค่ะปาวานเตรียมจะทำอะไร หรือไม่นะคะจะขายหรือจะซื้อนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะก่อนที่เราจะติดตามข่าวสารนะคะคลิปนี้นะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะ เราไปดูข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะนะคะก็คือด้านราคาของชิบะนั่นเองตอนนี้ตลาดก็เริ่มนะคะค้ากันระหว่างนะคะเขียวกับแดงนะคะช่วงกลางวันของอเมริกานะคะก็ปรากฏว่านะคะเขียวขจีหุ้นก็เขียวบิตคอยก็เขียวนะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีนะคะปะปลายที่จะแดงบ้างแล้วนะคะบิตคอยอยู่ที่ สามหมื่นหกร้อย กว่านะคะอีทูเรียนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ค่ะนะคะนี่ก็คือเหรียญใหญ่สองเหรียญที่ดิฉันจะนำมาประกอบในการทำข่าวคู่กับเหรียญชิบะด้วยนะคะเรามาดูในส่วนของชิบะอินุค่ะนะคะชิบะตอนนี้ค่ะก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะคะวันนี้ก็มีการทุบลงไปเล็กน้อยค่ะก็คือเจ็ดสี่สี่และหลังจากนั้นก็ค่อยดีดขึ้นมานะคะก็คงวิ่งอยู่ในกรอบนะคะแรงอยู่ที่สิบแปดเม็ดเงินอยู่ที่ สี่จุดสี่ห้า billion ค่ะ volume ซื้อขายช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ที่ หกสิบแปดจุดศูนย์เก้า ล้านค่ะนี่ก็คือนะคะในส่วนของราคาณปัจจุบันของชิบะอินุค่ะนะคะเราไปดูในส่วนของนะคะข่าวอื่นๆเลยค่ะเรามาเริ่มข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะนะคะข่าวนี้พูดถึงนะคะเกี่ยวกับชิบะครองตำแหน่งนั่นเองนะคะไปติด top อยู่ใน CoinMarketCap ค่ะนะคะชิบะก็ยังคงเป็นขวัญใจนะคะที่นักลงทุนสนใจค่ะก็หากเราไปดูนะคะจะมีเหรียญประมาณสิบอันดับนะคะที่คนจะไปเฝ้าจับตาดูอันดับที่หนึ่ง สองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะคะบิตคอยนะคะบิตคอยอยู่ระหว่างหนึ่ง หนึ่ง สองนะคะส่วนชิบะนะคะที่ผ่านมาสถิติชิบะก็มักจะติดอยู่ สาม สี่ ค่ะในครั้งนี้ชิบะก็ไปติดอันดับที่สองค่ะของ CoinMarketCap นะคะเพื่อนและตอนนี้ค่ะ Rich อ่า Rich นะคะเหรียญของชิบะเองก็เริ่มมีการ list ไปยังกระดานเทรดต่างๆแล้วนะคะฉะนั้นเหรียญใหม่ของชิบะที่สร้างขึ้นมาค่ะอาจจะเป็นเหรียญที่ จะดึงนักลงทุนเข้ามานะซื้อมากขึ้นนะคะเพราะหากมีการซื้อนั่นหมายความว่าก็จะ ช่วยในการ burn การเผาชิบะอินุไปในตัวนะคะนี่ก็คือเหรียญค่ะที่ไปติด top นะคะที่มีคนเฝ้าจับตาดูหรือเทรดกันค่อนข้างเยอะนั่นเองชิบะก็ไปติดอันดับที่สองค่ะเราไปดูต่อค่ะนะคะมาดูข่าวนี้ต่อค่ะ นะข่าวนี้พูดถึงหัวหน้านักพัฒนาคุซาม่าค่ะ กระตุ้นความสนใจของชุมชนด้วยการโพสต์ที่ลึกลับค่ะนะคะ ในระบบนิเวศของลูน่าค่ะ ร้อนขึ้นอีกครั้งเนื่องจากแฟนๆของชิบะค่ะ เฝ้ารอการเปิดตัวของ Mainnet ของโปรโตคอลการปรับสเกล layer สอง ชิบะเรียมอย่างใจจดใจจ่อเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ผู้สร้างนะคะหลักอย่างคุซาม่าหัวหน้านะคะผู้พัฒนานั่นเองนะคะ ได้นะคะ โพสต์ข้อความลึกลับผ่าลึกลับค่ะผ่านพันธมิตรอย่างเป็นทางการของชิบะ ซึ่งพาดพิงถึงการพัฒนาที่วางแผนไว้เพิ่มเติมนะคะ ถ้อยแถลงที่คลุมเครือมาจากข้อความที่ส่งเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ในเทเลแกรมของเขานั่นเองแสดงถึงความต้องการที่จะจัดส่งแต่ยังคงลังเลที่จะเร่งขั้นตอนนะคะ ในขณะเดียวกันการเปิดตัวที่นะคะรอคอยมานานของชิบะเรียมซึ่งมุ่งนะซึ่งมักนะคะถูกลุมลุมเล้าจากนะคะข่าวร้ายๆต่างๆนั่นเองหรือข่าวโจมตีที่ผ่านมานะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะในส่วนของการเปิดตัวมีการยืนยันนะคะ สิ้นสุดการรอคอยยังอันยาวนานตามข้อมูลล่าสุดล่าสุดนะในบล็อกนะคะในชิบะสวม ที่ไม่คือมีผู้ที่ไม่มีชื่อค่ะเปิดเผยข้อมูลสาธารณะการเข้านะเขาระบุว่าการประชุมบล็อกเชนนะคะใน ฟิล ทันริสนะคะก็คือข่าวที่ ดิฉันเคยนำมาแบ่งปันครั้งก่อนนั่นเองมันจะมีการจัดขึ้นนั่นเองใน ในช่วงเดือนสิงหาคมในเมืองโตลอนโตนะคะ จะมีการอาอาจจะมีการนะคะเป็นข้อข้อมูลข่าวมันก็ไม่ได้เชิงยืนยันว่ามันจะมีการเปิดตัวชิบะเรียมในช่วงนั้นนะคะมันก็แค่เป็นข่าวที่หัวหน้าค่ะเขาก็เล่นเกมการตลาดอยู่นะคะเพื่อนนะคะเป็นเรื่องของการเล่นเกมการตลาดนั่นเองส่งคำมงคำใบ้ว่าจะเปิดเดือนสิงหาคมฉะนั้นเราก็ต้องจับตาดูว่าจะเปิดจริงหรือไม่นะคะเราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้เขาพูดถึงนะคะเกี่ยวกับเหรียญลุชค่ะที่เป็นเหรียญของชิบะนั่นเองถูกนะคะจดทะเบียนนะคะในกระดาในกระดานเทรดประเทศญี่ปุ่นนะคะนั่นก็คือกระดาน บิตทูนะคะ Exchange นั่นเองนี่คือจุดเริ่มต้นค่ะที่มีการ list ขึ้นไปเป็นอีกหนึ่งกระดานนะคะเพราะเมื่อไหร่มีกระดานยักษ์ใหญ่ต่างๆค่ะ list เหรียญนะคะ list เข้าไปนั่นหมายความว่าจะมีการนะคะช่วย burn ช่วยเผาเหรียญชิบะอินุในตัวค่ะเพราะคนที่ไปเทรดก็จะมีการจ่ายค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมส่วนหนึ่งก็จะไปช่วย burn เผาชิบะนะคะตรงนี้ต้องจับตาดูค่ะเพราะนี่เป็นแผนของชิบะเลยทำไมถึงสร้างเหรียญขึ้นมาหลายเหรียญมากนะคะเพื่อนๆจะเห็นนะคะมีเหรียญสร้างอยู่ประมาณสี่เหรียญนะคะเพราะวัตถุประสงค์เขาต้องการ burn เผาชิบะอินุในอนาคตให้ ให้ให้จำนวนที่สูงนั่นเองนะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้ค่ะพูดถึงเป็นข่าว เกี่ยวกับปลาวาฬนั่นเอง Shiba จำนวนมหาศาลค่ะ ประมาณ หนึ่งจุดสามหกสอง ล้านล้านถูกพาไปยังที่อยู่ที่ไม่รู้จักค่ะนะคะนะนี่คือหัวข้อข่าวที่อยู่ที่รับได้รับการสะสมจำนวนมากมีทรัพย์สินมูลค่ารวมมากกว่า แปดสิบ ล้านเหรียญค่ะนะคะโทเค็น Shiba จำนวน หนึ่งจุดสามหกสอง ล้านล้านเหรียญนะคะถูกกวาดไปยังที่อยู่ไม่ปรากฏชื่อการทำธุรกรรมซึ่งตรวจพบโดยนะคะแพลตฟอร์มนะคะ R R คูมนะคะบล็อกเชนนะคะ In Intourist นะ อ่าแกรนนิสเกิดขึ้นเมื่อไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะก็เป็นการเก็บข้อมูลนั่นเองนะคะจำนวนมาจำนวนมหาศาลของชิบะนี้นะคะเท่ากับมูลค่าเงินประมาณ แปด ล้านดอลลาร์ณเวลาตลาดปัจจุบันค่ะความลึกลับไม่ได้ความลึกลึกลับไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นนะคะกระเป๋าสตางค์ที่ไม่ระบุชื่อนี้นะคะไม่ได้เพียงแค่ลูกม้าตัวเดียวที่มุ่งเน้นไปที่ชิบะแต่เพียงผู้เดียวในความเป็นจริงปัจจุบันบริษัทถือครองสินทรัพย์ดิจิตอลหลากหลายล้านนะคะหลากหลายนะคะซึ่งมีมูลค่ารวม แปดสิบ ล้านดอลลาร์โดยมีโทเค็นชิบะซึ่งคิดเป็นสัดส่วนนะคะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตโฟลิโอทั้งหมดพูดง่ายก็คือปลาวาฬตัวนี้ค่ะ เขานะคะสะสมชิบะในพอร์ตของเขาค่ะมันมีเหรียญอื่นอยู่ด้วยโดยมีเหรียญชิบะอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะนี่ก็คือพอร์ตนั่นเองที่มีการแบ่งปันนะคะในส่วนของข้อมูลเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะข่าวนี้พูดถึงปลาวาฬเช่นเดียวกันค่ะปลาวาฬย้ายครั้งสำคัญเนื่องจากการทำธุรกรรมเพิ่มขึ้นนะคะ สามร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะในข่าวนี้เขาพูดถึงระบบนิเวศชิบะยังคงได้รับความสดใสนะคะดูเหมือนว่าวาฬนะคะ วาฬ ชิบะจะตื่นขึ้นซึ่งเห็นได้จากปริมาณธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นอย่างมากจากข้อมูล Into the Box ค่ะ ปริมาณธุรกรรมขนาดใหญ่ของชิบะเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาคิดเป็นมูลค่า ยี่สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านดอลลาร์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาชิบะนะคะถึง สาม ล้านล้านค่ะซึ่งคิดเป็นปริมาณธุรกรรมจำนวนมากตัวบ่งชี้ปริมาณการทำธุรกรรมขนาดใหญ่ช่วยให้เข้าใจถึงจำนวนเงินทั้งหมดที่ทำธุรกรรมโดยปลาวาฬและ นะผู้เข้าร่วมสถาบันในวันที่กำหนด สปิกเกอร์นะคะมักจะแนะนำว่าผู้เล่นสถาบันหรือปลาวาฬกำลังซื้อหรือขายอย่างจริงจังนะคะ เป็นที่น่าสังเกตว่าธุรกรรมขนาดใหญ่นะคะ ถูกจัดประเภทโดย Into the Box เป็นการโอนเงินมากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ในแง่นี้ ปริมาณธุรกรรมจำนวนมากแตะระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด วันในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม โดยมีธุรกรรมชิบะ หกจุดสามหก ล้านล้านรายการนะคะ อ่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อระบบนิเวศชิบะค่ะยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องนะคะ Mainnet Layer สอง ชิบะเรียมใกล้เปิดตัวแล้วนะคะ ตามรายงานนะคะนะในส่วนของ Dog นะ ไคเลอร์ คิเอคิงเลอร์ค่ะ Rich และชิบะค่ะ สองเหรียญจากระบบนิเวศของชิบะเป็นผู้นำในรายการคริปโตเคอเรนซีที่มีแนวโน้มมากที่สุดของ CoinMarketCap ค่ะ ก็ไปติด top นั่นเองนะคะ เราจะเห็นนะคะว่ามีชิบะติดอันดับที่สอง แต่เหรียญใหม่ของชิบะค่ะ Rich ค่ะ ก็ไปติดอันดับหนึ่งเลยนะคะ ชิบะนำจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นด้วยนะคะตำแหน่ง Twitter ใหม่นะคะ ชิบะหัวหน้าคุซาม่าค่ะได้เปลี่ยนตำแหน่งนะคะบนทวิตของเขาเป็นสหรัฐอเมริกา ซึ่งจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นในชุมชนนี่เป็นเพราะโดยปกติแล้วคุซาม่าจะสื่อสารถึงการพัฒนาล่าสุดในระบบนิเวศของชิบะค่ะ พร้อมอัปเดตประวัติทวิตของเขาบ่อยมากนะคะ นี่ก็คือการเคลื่อนไหวของหัวหน้านักพัฒนาค่ะ เรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวของริสนั่นเองไปจดทะเบียนอยู่ในกระดานเทรดยักษ์ใหญ่เป็นปฏิกิริยาด้านราคานะคะ เราจะเห็นว่าพอจดทะเบียนปุ๊บก็ทำให้นะคะ ยอดของเหรียญริสค่ะไปติด top ใน CoinMarketCap ด้วยนะคะ ที่คนเฝ้าจับตาดูนั่นเองไปติดอันดับหนึ่งเลยนะคะ บางช่วงนะคะนี่ก็คือเหรียญที่กำลังมาแรงคนเฝ้าจับตาดูเป็นเหรียญที่พึงจะถูก list เข้ากระดานเทรดนั่นเองนะคะ เรามาดูข่าวเรื่องการ burn บ้างค่ะ อัตราการ burn การ burn การเผาค่ะ ก็เพิ่มขึ้น แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เนื่องจากนะคะ A นะคะ A A คีนะคะ โทเค็นเผาผลาญชิบะ แปดร้อยสี่ ล้านนะคะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัย อัตราการเผาไหม้ชิบะ พุ่งสูงขึ้นนะคะ เผาประมาณ แปดร้อยสี่ ล้านนะคะ ดิฉันขอข้ามไปเลยค่ะ ก็แค่เอามาสรุปให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่ามีการ burn การเผานะคะ เรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึงปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีแห่งชิบะหรือไม่นะคะ อ่ะ เรามาดูค่ะ การเผาไหม้ชิบะเพิ่มขึ้น สามพันแปดร้อย ในตลาดคริปโตนะคะ ปริมาณการซื้อขายในปัจจุบันลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด นะคะ เปอร์เซ็นต์ค่ะ นะคะ มินคอยนะคะ มินคอยนะคะ คริปโตเคอเรนซีค่ะ ชื่อชิบะค่ะ ได้สร้างความประทับใจให้กับตลาดคริปโตเมื่อเทียบกับปีก่อนๆค่ะ อัตราการเผาไหม้ได้เพิ่มสูงขึ้นถึง สาม พันแปดร้อย นะคะ เปอร์เซ็นต์นั่นเองโดยมีจุดประสงค์ในการสร้างอุปสงค์ค่ะ ธุรกรรมของชิบะและการเผาไหม้นะคะ ผลการทำธุรกรรมของชิบะแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ของการขยายตัวปลาวาฬในอุตสาหกรรมเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ มีการพบเห็นวาฬทำธุรกรรมโทเค็น หกจุดสามหก ล้านล้านชิบะจากสถิตินะคะ Into the Box นั่นเอง เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อน ด้วยเหตุนี้ราคาชิบะจึงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่มีปริมาณธุรกรรมสูงขึ้นนะคะ ถึงกระนั้นอัตราการเผาไหม้ก็สั่นคลอนด้วยจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดอย่างไรก็ตามนะคะ กราฟ CoinMarketCap เกินความนะเกินด้วยนะเกินด้วยกราฟสีเขียว สิ่งนี้ชี้ให้เห็นถึงสถานะนั้นนะคะนั่นก็คือกระทิงนั่นเองนะคะโดยเพิ่มขึ้น สิบสามจุดหนึ่งสาม ตลาดทั้งเดือนนะคะ รายละเอียดราคาปัจจุบันชิบะมีการซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์ ห้า ตัว เจ็ดห้าหนึ่งห้า ดอลลาร์ โดยลดลง ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณ แปดสิบสอง ล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ นะพันล้านนะคะ ดอลลาร์นั่นเองในอุปทานปัจจุบันปัจจุบันหมุนเวียนอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านล้านนะคะ นี่ก็คือนะคะการวิเคราะห์ราคาค่ะ เรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึงปลาวาฬเช่นเดียวกันค่ะนะชิบะแสดงศักยภาพการฝ่าวงล้อมในขณะที่ปลาวาฬชิบะนะคะมีชีวิตขึ้นมาอย่างกระทันหันความเชื่อมั่นของบริษัทนะคะนะคะมาดูนะคะการวิเคราะห์นะคะ Dogecoin คู่แข่งชิบะกำลังส่งสัญญาณของการฝ่าวงล้อมที่อาจเกิดขึ้นตามรายงานของนะคะแซนเมดนะคะแซนเมนนั่นเองนะคะบริษัท วิเคราะห์คริปโตค่ะนะคะ อ่า อ่าแซนเมนกล่าวว่าระดับการทำธุรกรรมปลาวาฬและการหมุนเวียนโทเค็นนะคะ มินคอยนั้นเพิ่มขึ้นและสูงขึ้นนะจากข้อมูลของบริษัทวิเคราะห์การเพิ่มขึ้นของกิจกรรมเครือข่ายเป็นลางดีสำหรับชิบะนะคะโดยข้อมูลเขาบอกว่าชิบะเริ่มกลับมาอยู่ในเรดาร์นะคะของเทรดเดอร์บางราย หลังจากที่ราคาพุ่งขึ้นเล็กน้อยบวก แปดเปอร์เซ็นต์ เองในในสุดสัปดาห์นี้นับตั้งแต่ทำสถิติในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มูลค่า นะคะตลาดของมินคอยก็ลดลงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ธุรกรรมและการไหลเวียนของวาฬกำลังแสดงสัญญาณที่ดีนะคะ อ่ะชิบะซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์ ห้า ตัว เจ็ดห้าหก ในขณะที่เขียนนะคะนอกจากนี้ชิบะยังสิ้นสุดไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยข้อความที่แข็งแกร่งในแง่ของที่อยู่ใหม่นะคะ ตามรายงานของ Into the Box Shiba สิ้นสุดไตรมาสที่สองได้ อย่างแข็งแกร่งโดยมีที่อยู่ใหม่ซึ่งแสดงถึงสัญญาณเชิงบวกในการเพิ่ม นะคะในการเติบโตที่อยู่ใหม่รายวันมีจำนวนมากกว่า สี่พัน รายการในช่วงนะคะในในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาเพิ่มถึง สาม ห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากระดับต่ำสุดประจำไตรมาส แปดเจ็ดเจ็ด รายการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะนะคะนอกจากนี้ Into the Box ยังพบว่ามีเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถือชิบะเท่านั้นที่ทำเงินได้ในราคาปัจจุบันของบิตคอยน์ในขณะที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังขาดทุนอยู่นะคะเพราะเกณฑ์ค่ะคนส่วนใหญ่ไปซื้อช่วงที่ ศูนย์ สี่ ตัวค่ะ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ หนึ่ง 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 ศูนย์ กันค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้น ช่วงนี้ราคามันดาวลงก็ทำให้คนที่ซื้อช่วงนั้นค่ะก็นะคะขาดทุนนั่นเองถ้าเป็นสายซิ่งสายเทรดก็ขาดทุนเลยแต่ถ้าเป็นสายถือก็แค่อดทนรอค่ะนะคะเราไปดูข่าวสุดท้ายกันค่ะนะคะข่าวสุดท้ายนี้พูดถึงชิบะเรียมโปรเจกต์นิวค่ะก็คือข่าวของนะคะพลาวซูนเผานะคะเผา หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ สี่ร้อย ล้านนะคะพาวโทเค็นมูลค่าคิด เป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ดอลลาร์แสดงถึงความมุ่งมั่นต่อชุมชนค่ะนะคะนี่ก็คือข้อมูลของเหรียญใหม่ค่ะที่เป็นพันธมิตรกับ ชิบะนั่นเองเพราะนะคะเขาเผาก็ต้องมีค่าธรรมเนียมค่ะนะคะในแผนเขาจะช่วย burn ช่วยเผาชิบะอินุด้วยนะคะนี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ที่เกี่ยวกับชิบะอินุค่ะนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับข่าวของชิบะอินุค่ะนะคะอ่า อ่า สำหรับคลิปในวันนี้นะคะสำหรับชิบะอินุนะคะ ถ้าอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะจริงๆชิบะก็ยังมีข่าวอื่นๆอีกหลายข่าวนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมแสดงความคิดเห็นและกดไลค์ค่ะและใครติดตามมาทุกคลิปไม่เคยกด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะนะวันนี้ก็ปิดท้ายด้วยคำเตือนค่ะก็ขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีความสุขประสบความสำเร็จทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ